ช่วงแฟรนไชส์ขายดี สนับสนุนโดย แฟรนไชส์ขายดี iLevel สถาบันเสริมทักษะคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ หลักสูตรระดับโลก แบรนด์การศึกษาอันดับหนึ่งจากประเทศเกาหลี ยี่สิบเอ็ด ปีติดต่อกัน เปิดสอนตั้งแต่ระดับชั้นเตรียมอนุบาล จนถึงมัธยมศึกษาตอนต้น แฟรนไชส์ที่ตอบโจทย์การศึกษาสมัยใหม่ เรียนด้วยความเข้าใจลึกซึ้ง และสนุกในการแก้ไขปัญหา เป็นเลิศทางด้านคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ เป็นผู้นำด้านหลักสูตร Critical Thinking ค่าแฟรนไชส์เริ่มต้น หนึ่งแสน บาท สนใจโทร ศูนย์ เก้า ห้า ห้า เก้า สี่ เจ็ด ห้า เก้า แปด
ขายอะไรดีที่คนทำงานต้องซื้อ ภาพลักษณ์ของมนุษย์เงินเดือนส่วนใหญ่อยู่ในภาวะชักหน้าไม่ถึงหลัง เงินเดือนที่ได้ส่วนใหญ่ใช้ได้ไม่ถึงครึ่งเดือนก็แทบไม่เหลือ ไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องของเงินออม ถึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมมนุษย์เงินเดือนถึงได้กลายเป็นลูกค้าสำคัญของบัตรเครดิตต่างๆ ผลสำรวจจากสำนักงานสถิติแห่งชาติระบุว่า คนไทยมีค่าใช้จ่ายปริศนา หรือค่าใช้จ่ายที่ไม่สามารถระบุได้ว่าใช้ไปกับสิ่งใดสูงถึง เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ของรายจ่ายทั้งหมด ซึ่งจากการสำรวจยังพบอีกว่า คนไทยมีค่าใช้จ่ายเฉลี่ยต่อสัปดาห์อยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อยแปดสิบแปด บาท นั่นหมายความว่าค่าใช้จ่ายปริศนาที่ระบุไม่ได้ว่าจ่ายไปกับอะไรจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสี่สิบสาม บาท Website thaifranchisecenter dot com ฟันธงได้ว่าค่าใช้จ่ายปริศนาเหล่านี้หายไปกับสินค้าที่คนส่วนใหญ่มักจะซื้อแบบไม่รู้ตัว โดยสินค้าบางอย่างจะพูดว่าไม่จำเป็นก็คงไม่ใช่ เพราะส่วนใหญ่ก็คือพวกอาหารของใช้ต่างๆ หรือสำหรับคุณผู้หญิงก็อาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายที่ไม่รู้ตัวไปกับเสื้อผ้าเครื่องสำอาง โดยสินค้าเหล่านี้เราเชื่อว่าเป็นสินค้าที่ขายดีที่คนทำงานจะต้องซื้อ ลองมาดูไปพร้อมกันว่าสินค้าเหล่านี้จะมีอะไรบ้าง หนึ่ง เบเกอรี่ แซนด์วิช วาฟเฟิล ด้วยความเร่งรีบออกจากบ้านเพื่อเข้างานให้ทันเวลา เรื่องของการรับประทานอาหารไม่ต้องพูดถึง อาหารที่ฝากท้องส่วนใหญ่จึงต้องกินง่าย ทานง่าย ซื้อปุ๊บวิ่งเข้าออฟฟิศได้เลย ดังนั้นแล้วสินค้าจำพวกเบเกอรี่โดยเฉพาะแซนด์วิชและวาฟเฟิลที่จะขายดีมาก เราจะเห็นร้านขายแซนด์วิชและวาฟเฟิลต่างๆ ตั้งโต๊ะอยู่ตามหน้าออฟฟิศหลายแห่ง แม้แต่ในย่านตลาดใกล้สถานที่ทำงาน เราก็จะเห็นร้านขายเบเกอรี่จำนวนมาก โดยบางคนก็จะเลือกทำเป็นอาชีพหลัก บางคนก็ทำเป็นรายได้เสริมซึ่งในปัจจุบันเราสามารถเลือกลงทุนแบบแฟรนไชส์ที่มีหลายแบรนด์ให้ได้เลือก เช่น มารูวาฟเฟอร์ ปังไอหยา ปังปิ้งไส้เยิ้ม ครีมสตูดิโอ แบรแอนด์วาฟ เฮียเปาซาลาเปาเรนโบว์ เคฟอาเด เป็นต้น โดยแฟรนไชส์เหล่านี้มีแพ็กเกจในการลงทุนที่หลากหลาย มีการพัฒนาสินค้ากันอย่างต่อเนื่อง และยังมีการส่งเสริมในด้านการตลาดให้เป็นอย่างดีอีกด้วย สอง เครื่องดื่มชานมไข่มุก กาแฟ สินค้าชานมไข่มุกกาแฟน่าจะเป็นสินค้าที่ขายดีที่สุดสำหรับคนวัยทำงาน ยิ่งสมัยนี้ที่มีบริการสั่งแบบ เดลิเวอรี่ ยิ่งทำให้ขายง่ายขายดียิ่งขึ้น บางคนก่อนเข้าออฟฟิศซื้อหนึ่งแก้ว กลางวันอีกหนึ่งแก้ว ระหว่างทำงานอีกหนึ่งแก้ว ตกเย็นเลิกงานก็อีกหนึ่งแก้ว เหตุผลที่ชานมไข่มุกหรือกาแฟขายดีในย่านออฟฟิศ คงเป็นเพราะเครื่องดื่มที่ช่วยให้พนักงานได้สดชื่น ทำงานไม่ง่วง และยิ่งสมัยนี้ที่มีเมนูใหม่ๆ อย่างชานมพ่นไฟ ก็ทำให้กลายเป็นสินค้าขายดีมากขึ้น โดยมีแฟรนไชส์น่าสนใจในกลุ่มชานมไข่มุกให้ได้เลือกลงทุนได้มากมาย เช่น โนมิชา มาโนอิ ชานมไข่มุกบาบูแบร์ โดยแฟรนไชส์เหล่านี้ก็ต่างมีชื่อเสียงเป็นที่รู้จักของลูกค้าเป็นอย่างดี และยังมีอุปกรณ์พร้อมวัตถุดิบเปิดร้าน และสอนการทำเมนูต่างๆให้อย่างมืออาชีพ หรือจะเลือกลงทุนกับแฟรนไชส์สายกาแฟยอดฮิตก็น่าสนใจหลากหลายแบรนด์ เช่น กาแฟมวลชน กาแฟขาวทะลุชุมพร เวอร์ไวคอฟฟี่ เป็นต้น สาม เครื่องสำอาง สินค้ากลุ่มเครื่องสำอางน่าจะดึงดูดเม็ดเงินออกจากกระเป๋าคนทำงานได้มาก โดยเฉพาะกับคุณผู้หญิงทั้งหลาย ซึ่งจะว่าไปแล้วก็ถือได้ว่าเป็นสินค้าที่สำคัญ เพราะคนทำงานส่วนใหญ่บางตำแหน่งจะต้องออกไปพบกับลูกค้า ความสวยงามจึงต้องเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ และทำเลย่านออฟฟิศเราก็จะได้เห็นร้านขายเครื่องสำอางต่างๆให้เลือกซื้อ ซึ่งปัจจุบันคนที่สนใจลงทุนในธุรกิจนี้สามารถเริ่มต้นได้ไม่ยากกับแฟรนไชส์ Beauty Center หรือ บี โค ที่มีรูปแบบการลงทุนให้ได้เลือกทั้งแบบหน้าร้านออนไลน์ เปิดบูธขายเครื่องสำอาง หรือจะเลือกเปิดร้านขายเครื่องสำอางในแบรนด์ของเรา หรือจะใช้แบรนด์ของ บี โค ก็ได้ สี่ เสื้อผ้ารองเท้า ที่จะขายดี เช่น พวกเสื้อเชิ้ต ชุดทำงานสำหรับคุณผู้หญิง ประเภทกระโปรง กางเกงขายาวต่างๆ และรวมไปถึงรองเท้าหนัง รองเท้าหุ้มส้น รองเท้าแฟชั่นสำหรับคุณผู้หญิง โดยราคาสินค้าก็มีหลายระดับตามแต่คุณภาพสินค้า สาเหตุที่ขายดีก็คงเป็นเพราะว่าคนทำงานจำเป็นจะต้องดูดีเสมอ โดยเฉพาะกับคนที่ทำงานในย่านใจกลางเมือง ที่การแต่งตัวนั้นจะต้องดูดี โดยบางบริษัทแม้จะมีชุดฟอร์มของตัวเองก็ตามแต่ส่วนใหญ่เราก็ยังต้องซื้อเสื้อผ้าและกางเกงสำหรับผลัดเปลี่ยนในบางโอกาส ปัจจุบันเราสามารถมองหาสินค้าเสื้อผ้ารองเท้าได้จากแหล่งขายส่งหรือออเดอร์มาจากในอินเทอร์เน็ต บางคนนอกจากเปิดหน้าร้านแล้วก็ยังมีการขายผ่านระบบออนไลน์กันอีกด้วย ห้า อุปกรณ์ ไอที โทรศัพท์ สินค้ากลุ่มนี้ที่ขายดีเช่น Small Talk หูฟัง แฟลชไดรฟ์ ที่วางโทรศัพท์ สายชาร์จโทรศัพท์ กรอบโทรศัพท์ต่างๆ เป็นต้น เพราะคนทำงานส่วนใหญ่จำเป็นจะต้องใช้งานโทรศัพท์มือถือเป็นประจำ บางครั้งต้องทำงานไปด้วยคุยโทรศัพท์ไปด้วย ก็จำเป็นที่จะต้องมีอุปกรณ์เสริมเพื่อความสะดวก และหลายคนก็อยากซื้อเพื่อความสวยงาม รวมไปถึงการเลือกซื้ออุปกรณ์ไอทีต่างๆ ก็เพื่อสนับสนุนให้สามารถทำงานได้สะดวกที่มากขึ้นจึงนับได้ว่าเป็นสินค้าขายดี และเราก็มักจะเห็นสินค้าแนวนี้วางขายในทำเลย่านออฟฟิศทุกแห่ง หก อาหารสุขภาพ เมนูคลีน ปัจจุบันคนทำงานหันมาสนใจในเรื่องของสุขภาพกันมากขึ้น โดยเฉพาะการที่จะต้องนั่งทำงานนานๆ ไม่ค่อยได้ขยับไปไหน อาหารที่รับประทานเข้าไปหากเป็นกลุ่มแป้งก็จะได้กลายเป็นไขมันส่วนเกินทำให้มีน้ำหนักเพิ่มขึ้น รูปร่างอ้วนชู และยังเป็นสาเหตุของโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ คนยุคนี้จึงได้หันมาสนใจในเรื่องของอาหารคลีนกันมากขึ้นซึ่งเมนูคลีนเหล่านี้ส่วนใหญ่หากไม่รับเป็นออเดอร์และจะส่ง เดลิเวอรี่ ก็มักจะเป็นกล่องและวางขายในตลาดหน้าออฟฟิศต่างๆ ซึ่งมีหลากหลายเมนูที่น่าสนใจ ก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละคนในการเลือกซื้อ เจ็ด อุปกรณ์เครื่องเขียน การทำงานในออฟฟิศจำเป็นจะต้องใช้อุปกรณ์เครื่องเขียน อย่างเช่น กระดาษโพสต์อิท ปากกา ดินสอ ยางลบ ไม้บรรทัด ถึงแม้ปัจจุบันส่วนใหญ่จะทำงานผ่านคอมพิวเตอร์ แต่อุปกรณ์เครื่องเขียนเหล่านี้ก็ยังมีความสำคัญและจำเป็นอย่างยิ่ง เคล็ดลับในการขายสินค้ากลุ่มนี้ได้ดี จึงต้องรู้จักหาสินค้าแปลกใหม่ ไอเดียดีๆ ประเภทดูแล้วไม่เคยเห็นจะยิ่งเป็นที่ต้องการ บางทีอาจไม่ได้ซื้อไปใช้งาน แต่ด้วยความสวยและแปลกใหม่อาจซื้อไปเก็บไว้เป็นคอลเลกชันของตัวเอง แปด อาหารทานเล่น เฟรนช์ฟราย ขึ้นชื่อว่าการทำงานที่เข้างานตั้งแต่เช้ากว่าจะเลิกก็เย็น ใช้เวลาในการทำงานวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง สิ่งที่แก้เบื่อได้อย่างดีก็คืออาหารทานเล่น และสำหรับเมนูขายดีก็อย่างเช่น กล้วยทอด มันทอด เฟรนช์ฟราย ยุคนี้ที่มีการพัฒนาสินค้าให้ดูน่าสนใจ โดยเฉพาะแฟรนไชส์เฟรนช์ฟรายราดชีสเยิ้มๆที่เห็นแล้วอดใจไม่ไหว ต้องซื้อไปทานเล่น หรือกล้วยทอด มันทอดที่ออกจากกระทะใหม่ๆ ทานเล่นๆเพลินๆได้เป็นอย่างดี โดยมีแฟรนไชส์ให้เลือกลงทุนหลากหลายแบรนด์ เช่น กล้วยทอดติดดาว ฟันนี่ฟราย ชีสซี่ฟรายสแน็ค ที่แต่ละแบรนด์ก็มีแพ็กเกจการลงทุนให้เลือกตามความต้องการ และมีการอบรมสอนเทคนิคการขายให้สามารถเปิดร้านได้อย่างมืออาชีพ เก้า อุปกรณ์สำนักงาน นอกจากกลุ่มเครื่องเขียนทั่วไป อุปกรณ์สำนักงานก็ขายดีในย่านออฟฟิศด้วยเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของโต๊ะทำงาน เก้าอี้พนักงาน แฟ้มเอกสารเป็นต้น ปัจจุบันมีแฟรนไชส์ Office Mate Plus ที่ให้เราสามารถเลือกลงทุนธุรกิจค้าปลีกอุปกรณ์สำนักงานได้อย่างครบวงจร โดยหากเรามีทำเลในย่านออฟฟิศ สามารถเลือกลงทุนได้ทันที และด้วยระบบบริหารจัดการที่ดี พร้อมส่งเสริมและสนับสนุนผู้ลงทุนจากแฟรนไชส์จึงเป็นโอกาสที่ดีมากยิ่งขึ้น สิบ สินค้าเบ็ดเตล็ด สินค้าเบ็ดเตล็ดที่น่าสนใจ เช่น แก้วน้ำ ที่รองแก้ว จานชามช้อน หรือสินค้าไอเดียเก๋ๆ ที่คนทำงานมักจะซื้อไว้ประดับโต๊ะเพื่อให้ดูสวยงาม เจริญหูเจริญตา พอต้องนั่งทำงานวันละ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง บางคนอาจจะอยากแต่งโต๊ะด้วยต้นไม้จิ๋ว กรอบรูปสวยๆ โคมไฟสวยๆ หรือปฏิทินสวยๆ ให้มองแล้วรู้สึกผ่อนคลาย จะได้ไม่เครียดกับการทำงานมากจนเกินไป และทั้งหมดก็เป็น สิบ สินค้าขายดีที่คนทำงานจะต้องซื้อ นอกจากสินค้าขายดีทั่วไปแล้ว พื้นที่ใกล้ออฟฟิศยังเป็นศูนย์รวมของร้านอาหารและ coffee shop ต่างๆ อีกเป็นจำนวนมาก ที่สำคัญส่วนใหญ่เปิดให้มีการเข้าไปนั่งทำงาน และมี Wi-Fi ไว้รองรับลูกค้า จึงถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งกลยุทธ์ในการสร้างความประทับใจให้กับลูกค้า ซึ่งการจะเลือกขายสินค้าแบบไหนอย่างไร ก็ต้องดูปัจจัยถึงความต้องการของกลุ่มลูกค้าในพื้นที่ที่เป็นสำคัญอีกด้วย สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter dot com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube ThaiFranchiseCenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ